เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้ไม่เอาแล้วได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
เหนื่อย สงกรานต์ปีนี้มีรถกันหรือยังจ๊ะ
ถ้ายังนะคะเข้ามาเลยค่ะตัวนี้เลยพี่จูน
ใช่ Ford Ranger Wildtrak Next Gen นะคะ
Next Gen
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าบึกเบินสมสมรรถนะ
ดุดันไม่เกรงใจใครนะคะใครที่มองหารถกระบะเล่นน้ำสงกรานต์บอกเลยค่ะคันนี้ตอบโจทย์มากตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะรอบคันของเขานะคะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็จะบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะคะมีราวบันไดรอบคันเลยนะคะ
ยังไงคะขอดูหน่อยค่ะ
ตรงนี้นะคะเราสามารถขึ้นได้ตรงนี้นะคะแล้วก็เย้ยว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 ได้เลยนะคะบอกเลยว่า
ตรงไหน เออ
นะคะ
อ่า
อ่า
มา
สลับกันเลย
และต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ของเราเป็นตัวปีใหม่ปียี่สิบสองจดปียี่สิบสี่ไม่แค่หมื่นห้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลำโพงหายห่วงเพราะเป็นลำโพงเครื่องเสียง
บี แอนด์โอ
yes
ใช่ค่ะตัวนี้มี cruise control เครื่องเทอร์โบ
ใช่ค่ะ
สองจุดศูนย์
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญตัวนี้ได้ล้อแม็กนะคะขอบยี่สิบ
อ่า ใช่ค่ะ
โหนกันกี่คนก็อยู่เอาอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ใช่เดี๋ยวไปโหนมาให้ดูใหม่
พอแล้วมั้ง
และตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้นะคะเป็นรถใหม่สภาพป้ายแดงมาก
จ้ะ
ราคาจากปกติป้ายแดงล้านกว่าแต่คันนี้จดที่เราเลยจดปียี่สิบสี่เลยต้นปีนี้นะคะเอาไปแค่แปดแปดเก้าค่ะ
ค่ะ จ้ะ แปดแปดเก้า
ใช่ค่ะ
ว้าวว้าวมากเลยอะเตงผ่อนเดือนละประมาณเท่าไหร่อะ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่พี่จูน
ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดและตัวนี้ยังไม่พอ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าราคาถูกไม่พอ
ค่ะ
ดอกเบี้ยพิเศษขึ้นไปอีก
ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ
ยังไม่จบแค่นั้นระยะยาวหรือระยะระยะยาว ระยะระยะสั้นสี่สิบแปดงวดเอาไปเลย
หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะเจ็ดปีนะคะก็ดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะคะเริ่มต้นที่ สามจุดเก้าเก้า เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ยังไงต่อ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวไปแดนซ์กันก่อนนะคะ
ค่ะไป
ว้ายตามมาเร็ว อีกี้มันเต้นยัวแล้วโยโยโยพอนะ
หากสนใจคันไหนสามารถติดต่อมาได้เลยตามเบอร์ที่โชว์บนหน้าจอค่ะ
หรือเพจ Facebook สุราษฎร์ ออโต้เซอร์วิสครับผม
และฝากติดตาม TikTok กับ ไลน์ แอดของพวกเราด้วยนะคะ
มีรถอัปเดตทุกวันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้ กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้ อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ